สวัสดีค่ะ ก้อยบ้านยาการ์เด้นนะคะ วันนี้มาอัปเดตไม้ที่สวนกัน อ่า วันนี้มีไม้ใหม่เข้าหลายตัวเลย แล้วก็ ไม่ได้ลงคลิปหลาย อี พี มาก ก็เนื่องจากติดภารกิจไปต่างจังหวัดนะคะ ก็เลยไม่ได้ลงเนาะ ก็เบอร์โทรติดต่อแม่ค้าเหมือนเดิม ศูนย์ แปด เก้า หก เจ็ด สาม หนึ่ง หก สาม เจ็ด นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้หรือจะทักไปที่เพจบ้านย่าการ์เด้นก็ได้นะคะ แล้วก็ค่าจัดส่งเหมือนเดิม หนึ่งร้อยบวกยี่สิบนะคะ ก็วันนี้มาดูกันว่าวันนี้มีอะไรบ้างเนาะ วันนี้มาอัปเดตไม้ที่สวนช่วงกลางวันเอา เพราะว่า ก่อนหน้านี้ทุกคลิปจะอัดกลางคืนเนาะ เพราะว่าแม่ค้าทำงานประจำ แต่วันนี้เป็นวันหยุดก็เลยอัดคลิปที่บ้านในช่วงเช้าให้ดูเนาะว่า มีไม้อะไรบ้างที่สวนนะคะ ก็เดี๋ยวมา ดูกัน ตัวแรกนะคะ เป็นกวักพระพรหมอินโดนะคะ อันนี้ อันนี้จะเป็นไซส์เล็ก ไซส์เล็กแต่เป็นสียอดนะคะ อันนี้ เอาไปห้าร้อยบาทเลยค่ะ คุ้มๆ ถ้าจะเป็น อ่า ที่สวนมีต้นใหญ่ให้ดูด้วย นี่ อันนี้คือไซส์ใหญ่ของเขานะคะ ไซส์ใหญ่เลย อันนี้ต้นลูก อันนี้ต้นแม่นะคะ ก็ ห้าร้อยบาทนะคะ สี่ยอด จุกๆเลยเลี้ยงเป็นฟอร์มก่อได้ อันนี้ของแม่ค้าเอง แม่ค้าเก็บไว้หนึ่งต้นเนาะ อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ เพื่อทำเป็นแม่พันธุ์นะคะ อันนี้ห้าร้อยบาท แล้วก็ต่อมากันที่ เล็กเชอริน่า เล็กเชอริน่าที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เป็นอาคูมินา เป็น อ่า เป็นมอนเตอร่า อาคูมิตาดาเล็กเชอริน่านะคะ ตัวนี้ไม้ต่างประเทศ เขาต้องการอยู่เนาะ อันนี้ปล่อยที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ อันนี้ไปตัดวางข้อได้แล้ว ถ้าไม่ไป แม่ค้าจับยกยอด <laughs> แล้วก็มาต่อที่กันด้วย หัวใจนะคะ หน้าวัวหัวใจ ตัวนี้แม่ค้าขอที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ไม้แข็งแรงแล้ว รากแน่นๆนะคะ ลูกค้าไปเปลี่ยนกระถางเองได้เลย แล้วต่อมาเป็นพิงค์ดากอนนะคะ ตัวนี้จะเป็นรูดด่าง แต่ใบนี้เขาด่าง แต่ใบใหม่เขาไม่ด่างเนาะ เขาจะมีแต้มด่างๆด้วย ใบใหม่เขาไม่ด่าง นอกนั้นด่างหมดนะคะ อันนี้ต้นใหญ่ๆเลยขอที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้จะเป็นอแดนเหลือง อแดนเหลืองหรือภูฉลุด่างเหลืองนะคะ อันนี้ มีเป็นไม้สองยอดเนาะ อันนี้แบ่งไปที่ หนึ่ง หนึ่งร้อยละกัน ให้หนึ่งร้อยเพราะใบเขาไม่ค่อยสวย แต่ไม้มีสองยอดเอาไปแยกได้นะคะ อันนี้จะเป็นมอนเตอร่าอะคูมิตาต้าบัตโชนะคะ จะแบ่งได้อยู่สองกระถาง กระถางละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นไม้ยอดสองใบนะคะ วางข้อด้วยไม้สองใบ แล้วต่อมากันที่ภูเอนจอย ภูเอนจอยมีสองกระถางนะคะ ขอที่สองร้อยห้าสิบบาท อยู่ในกระถางหน้าหกนะคะ ภูเอนจอย แล้วต่อมากันที่กวัก กวักมรกต ส้ม หรือ orange นะคะ มรกต orange นะคะ ที่ มีอยู่สองกระถาง อันนี้กระถางที่หนึ่ง ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้กระถางที่สอง สี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน แม่ค้าขอไปไวนิดนึง เพราะว่าที่บ้านตื่นกันหมดแล้ว แล้วก็เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ แล้วต่อมากันที่จังเกิลหน้าโก หน้าโกนะคะ จังเกิลขอที่สามร้อยห้าสิบบาท ตรงนี้ไม้ยกยอดได้แล้ว ลูกค้าไปเปลี่ยนกระถางได้แล้วนะคะ แม่ค้าไม่มีเวลาเลย อ่า ที่ไปเอาไปที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าโกนะคะ ด่างทุกใบ ถ้าน้องได้แดดเยอะๆ หน้าสีเขาจะออกออกทองเลย เหลืองทองเนาะ อันนี้สามร้อยห้าสิบ แล้วต่อมากันที่ จันดำ เสน่ห์จันดำนะคะ เสน่ห์จันดำอยู่ที่กระถางนี้เอาไปที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทละกัน ไปเบาๆเลย โปรสิ้นเดือนนะคะ อันนี้เป็น เงินหนา อันนี้แม่ค้ายกยอดไปแล้ว หน่อเขาแทง อันนี้ถ้ามีหน่อเดี๋ยวแม่ค้ามาแบ่งเนาะ แล้วก็ต่อมากันที่ อันนี้จะเป็น โอกินาวาซิลเวอร์นะคะ อันนี้เอาไปขอที่ หนึ่งร้อยบาทนะคะ ด่างสวยมาก ก้านลายด่างสวยตามหลักแม่ค้าจะเอาไว้ตั้งแม่เนาะ แต่อันนี้ปล่อยไปเลยที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้จะคร่าวๆ อันนี้จะเป็นเป็นแม่พันธุ์ของที่สวนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีจำนวนแม่ค้าจะมาแบ่งให้นะคะ แล้วต่อมาต่อกันที่ เพชร เพชรเจ็ดสีนะคะ นี้อยู่ในกระถางหน้าสิบเนาะ ไม้สามใบ ใบนี้ถ้าไปถึงพี่ๆอาจจะมีร่วงบ้างนะคะ พอพอน้องเพิ่งมาจากการขนส่งด้วย ก็เลยใบตกไปนิดนึงเนาะ กระถางหน้าสิบนะคะ กระถางนี้ที่สามร้อยนะคะ แล้วต่อมากันที่ทองอำพัน ทองอำพันมีอยู่สองกระถางนะคะ ทองอำพันเอาไปที่ อ่า ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทละกัน ปล่อยไปเบาๆเลย ทองอำพันมีสองกระถางหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ พี่ๆแคปมาได้ แล้วก็ต่อมาที่จังด่าง จังด่างมีสองกระถางนะคะ กระถางละสองร้อย สองร้อยห้าสิบบาท มีสองกระถางเช่นกัน กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง มีสองกระถางนะคะ แล้วต่อมากันที่หูช้างด่างเหลือง อันนี้ใบใหม่มาเต็มสเตียเลยนะคะ กระถางละแปดสิบบาทนะคะ อันนี้ก่อนส่งขออนุญาตตัดใบทิ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตอกข้าว ตอกพะร่วง กระถางหน้าแปดนะคะ โอ้กระถางหนักเหมือนกัน ถังหน้าแปดอันนี้ขอที่แปดสิบบาทนะคะ ตอกพะร่วงจะเป็นใบเล็กๆ แล้วดอกเขาจะเป็นสีขาวเล็กๆนะคะ นี้ดอกเขายังไม่มา แปดสิบบาท แล้วมาต่อกันที่เสน่ห์จันทร์บุษราคำ ตัวนี้จะเป็นฟูมินนะคะ ฟูมินกระถางนี้มีตำหนิหนึ่งใบ อันนี้ขอที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ กระถางนี้ ต่อมากันที่บุษราคำด่างเหลือง อันนี้ขอที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ รอยใหม่มาแล้ว ด่างทุกใบ กระถางที่สอง อันนี้ก็จะเป็นบุตรบุตรเหลืองเหมือนกัน น้องด่างสองใบ บุตรเขียวสองใบ ก่อนหน้านี้ใบใบด่างเขาร่วงไปแล้ว อ่า กระถางนี้ขอที่ อ่ะ หกร้อย บาทเหมือนเดิม ต้นเนี้ย หกร้อย คลิปที่แล้ว คลิปก่อน ก่อนหน้านี้เนาะ อันนี้ให้หกร้อยเหมือนกัน ให้หกร้อยเหมือนเดิมเลย อันนี้ใบใหม่เขาด่างมาแล้ว รอไปลุ้นใบต่อไปนะคะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งต้น แต่ต้นนี้ต้นใหญ่หน่อย ตอนแรกอะแม่ค้าได้มาในนามบุตรชมพูเนาะ บุตรชมพู แต่เขาใบเขาเปิดมาเหลือง แม่ค้าตีเป็นบุตรเหลืองแล้วกันเนาะ แล้วแต่ใบใหม่เขาไม่มา ลูกค้าที่งบน้อย เอาไปเลี้ยงเล่นๆเลย ไม้แข็งแรงแล้วเนาะ อันนี้ขอที่ ขอที่แปดร้อยบาทนะคะ ขอที่แปดร้อยไซส์ใหญ่แล้ว แปดร้อยบาท แล้วก็ อันนี้คือ บุตรที่ที่แม่ค้าไว้ตั้งแม่ ไว้แบ่งพี่ๆเนาะ อันนี้ทุนแม่ค้ามาแรงยังไม่ปล่อยนะคะ ก็จะมี อันนี้คือบุตรชมพูมีต้นเดียวเลยในสวน จะมีแบ่งต้นนี้ ฟูมินไซส์ใหญ่แล้วกระถางหน้าแปดนะคะ กระถางหน้าแปด อันนี้ขอที่ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นมิ้นด่างเนาะใบนี้ใบใหม่เข้ามาเดียวมิ้นด่าง อันนี้จะเป็นบุตรเหลืองของที่สวนนะคะ บุตรเหลือง อันนี้แม่ค้าไว้ตั้งแม่เนาะ บุตรเหลืองนะคะสองต้นเลย อันนี้จะเป็นเหลืองพีชทั้งคู่ นะคะ แล้วก็ต่อมากันที่มอนเตอร่าเนาะ อันนี้ อันนี้ติดจองแล้วมีพี่เขารับไปแล้วเนาะ อันนี้จะเป็น เป็นอ่ามอนเตอร่า อ่า อะไรอะไว้ ไว้มอนไว้มอนเตอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นไว้มอนเตอร์ อันนี้มีลูกค้าติดจองไว้แล้วเนาะ อันนี้จะเป็นฟูมินอันนี้ อันนี้ เป็นมอนเตอร่ามินนะคะ อันนี้เขาเบิดขาว เรามารอลุ้นให้เขาเข้ามิ้นเนาะ อันนี้ยังไม่ได้ปล่อยนะคะ เซตนี้แม่ค้ายังไม่ได้ปล่อยหรือลูกค้าคนไหนสนใจทักมาสอบถามได้ นะคะ อันนี้จะตัวจะจะเป็นแม่พันธุ์ของที่สวนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น อ่า จะเป็นกาแล็กซี่นะคะ อันนี้ ปล่อยที่อยู่กระถางละ หกพัน บาทนะคะ จะเป็นมอน เลกาซี่ไม่ใช่เลกาซี่เนาะ จะมีอยู่สองกระถางนะคะ แต่แม่ค้าจะปล่อยที่ หกพัน บาท ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ขอรูปเพิ่มเติมได้ อันนี้จะเป็นคร่าวๆที่แม่ค้าเก็บไว้เนาะที่ยังไม่ได้ปล่อย อันนี้จะเป็น ว่านงาช้างนะคะ อันนี้ก็ปล่อยที่กระถางละ สองร้อยนะคะ มีสองกระถาง อันนี้เอาไปวางใน ห้อง จะสำนักงานได้ออฟฟิศอันนี้ด่างน้อยหน่อย อันนี้ขอที่สองร้อยบาทนะ เอยขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นะคะ ขอไปไวนิดนึงต้นไม้เยอะ บางต้นอาจจะขึ้นไม่หมดเพราะยังไม่ได้ปล่อยเนาะ อันนี้จะเป็นพี่นาควังข้อนะคะ พี่นาควางข้อ ใบนี้ด่าง ใบนี้ก็ด่าง อันนี้จะเป็นไม่ใช่วางข้อมันจะเป็นไม้ตอเนาะ อันนี้จะเป็นไม้ตอเพราะว่าไม้ตอแล้วเข้ามาชำใหม่ พอดีแม่ค้าก็ซื้อเข้ามา อ่า มันจะมีอยู่สองตานะคะ เอาไปเบาๆเลยต้นเนี้ยแม่ค้าปล่อยเบาๆเลยเนาะ อันนี้เขาจะเฉือนเฉือนข้อไปละ เฉือนข้อไปละ นี่จะเป็นไม้ต่อ มีสองตานะคะกำลังแทง อันนี้กระถางละ หนึ่งพัน บาท ให้ไปถูกๆเลย เอาไปลุ้นกันนะคะ ลูกค้าแม่ค้าได้มาราคาดี แม่ค้าก็ปล่อยราคาดี เอาไปที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็จะมีมอนเตอร่าวางข้อนะคะ อันนี้ใบมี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 เสียหายบ้าง แต่เขาเป็นใบวางข้อเนาะ อันนี้มีตุ่มตามาแล้ว มาลุ้นกันว่าเขาจะออกเป็นฟูมิ้น หรือจะเป็นมิ้น ปกตินะคะ อันนี้กระถางหน้าแปดเนาะ ใบนี้ขอที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ จะเป็นมอนเตอร่ามิ้น มอนเตอร่ามิ้นนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ราคาเบาๆเลย บ้านอาจจะรกหน่อยเนาะ ขออภัย แล้วก็จะมีพี่นาค พี่นาคไซส์ใหญ่อาย พี่นาคไซส์ใหญ่เลย อันนี้ด่างนะคะ ไม่ใช่ไม่ด่าง ด่างน้อย อันนี้คือใบล่าสุดเขา ใบล่าสุด อันนี้ ตีเป็น เป็นเขียวแล้วกันนะคะ อันนี้จะเป็นไม้ยอด ไม้ยอดของตอเมื่อกี้เลย ที่แม่ค้าได้มาเนาะ อันนี้ใบ ใบรอง อันนี้ใบล่างสุด อาจจะมีทิ้งใบบ้างจากการชำเนาะ อันนี้คือใบล่าสุดเขาเลย แล้วหลอดใหม่มาแล้ว อ่า อยู่ในกระถาง อันนี้รากเดินดีแล้วนะคะ อันนี้ปล่อยที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ราคานี้หาไม่ได้แล้ว สองพันห้าร้อย นะคะ เอาลูกค้าที่ชอบหั่น เอาไปสับบางข้อได้นะคะ หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งพัน สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ราคานี้ต่อไม่ได้แล้วนะ แม่ค้าปล่อยแบบถูกๆแล้ว มาต่อกันที่ฟูมินนะคะมอนเตอร่าอันนี้ตัวนี้จะเป็นฟูมินนะคะ แต่ใบเขามีตำหนิหน่อยเนาะ ใบมีตำหนิหน่อย แต่หลอดใหม่มาแล้ว ไม้ไม้ยกยอดได้แล้วนะคะ กระถางนี้ กระถางนี้ขอที่ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ สี่พันแปดร้อย เนาะ คนไหนสน ลูกค้าคนไหนสนใจทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ สี่พันแปดร้อย แล้วมาทางที่ทางนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวไฮบริดนะคะ ที่แม่ค้าเก็บไว้ มีหนึ่งกระถาง ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจถามได้ แล้วก็จะเป็นอาคูมินาต้าด่างเหลืองนะคะ ปล่อยที่กระถางละสองร้อย สองร้อยบาท อันนี้แม่ค้าชำนาญแล้ว สองร้อยนะคะ อาคูยังแพงอยู่ อันนี้จะเป็น อีพิมาเบิล อันนี้ห้าสิบบาท เป็นภูสนิมนะคะ ภูสนิม ภูสนิมกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า มันจะมีต้นที่ไม่ด่าง เดี๋ยวแม่ค้าคัดต้นที่ด่างให้ร้อยห้าสิบ อันไหนที่ไม่ด่างแม่ค้าปล่อยที่ห้าสิบบาทนะคะ นี่ชำไว้ อันนี้จะเป็นเมลาโน เมลาโนด่างนะคะ อันนี้เป็นไม้ตอ อันนี้มียอด อันนี้ไปตัด ตัดได้แล้วนะคะ อันนี้ขอที่หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใบใหม่ไม่ด่าง ใบใหม่ไม่ด่าง นอกนั้นด่างนะคะ แล้วก็ มีหน่อมาหนึ่งหน่อ หกร้อยห้าสิบ แล้วก็มาออมเพชร ออมเพชรมีสองกระถาง ออมเพชรปล่อยที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกค้าคนไหนสนใจแคปรูปส่งมาทางไลน์หรือทาง inbox เพจได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ปล่อยดีกว่า เดี๋ยวรอเปลี่ยนกระถางเนาะ ไอ้คร่าวๆที่แม่ค้าชำไว้ ต่อมา อันนี้ก็คือภูกินหมากด่างนะคะ ภู ภูกินหมาก ภูที่ คนเฒ่าคนแก่เขากิน แต่ตัวนี้จะเป็นตัวด่างนะคะ กระถางละ แปดสิบบาท อันนี้แม่ค้าชำไว้ กระถางละแปดสิบ กระถางฟูๆเลย ใครสนใจสอบถามได้นะคะ แล้วก็ต่อมากันที่ ตัวนี้พิงค์ปรินเซสนะคะ ตัวนี้ลายกาแล็กซี่ อันนี้แม่ค้าชำเอง อันนี้ของแม่ค้าเองเนาะ อ่า ขอที่ ที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นกุ้งมาโย กุ้งมาโยใบใหม่มาแล้ว ใบใหม่ด่างนะคะ ใครสนใจสอบถามได้ แบ่งราคาแบ่งปันนะคะ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นอะไรอะเซเลน ตัวนี้ต้นเล็ก เซเลนนะคะ ใครสนใจสอบถามได้ อาจจะยังไม่ได้ปล่อย <laughs> มีต้นเดียวในสวนเลย จะมีปล่อยที่พิงดากอนนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวด่าง ด่างเยอะหน่อย ด่างเยอะหน่อยนะคะ จะมีอยู่สามกระถาง กระถางละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ อันนี้ก็ร้อยห้าสิบละกัน ต้นใหญ่หน่อย อันนี้จะเป็นอะคูมินาต้า ด่างขาวนะคะ จะมีอยู่ที่ปล่อยได้คือ สองกระถาง อะคูอันนี้ปล่อยที่กระถางละห้าร้อยนะคะ นี่ขาวหน่อย แต่กระถางนี้จะที่ เก้าร้อยบาทนะคะ ต้นใหญ่แล้ว ลูกค้าคนไหนสนใจสอบถามได้นะคะ แล้วก็มาต่อที่ ตัวนี้พิงค์ พิงค์ ปรินเซส เอ พิงค์ มาเบิลคิงนะคะ อันนี้ เอาไปเลย อันนี้ไม้ยกยอดได้แล้วนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจก็เอาไปเลยปล่อยให้ราคาเบาๆที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นใหญ่แล้ว แล้วก็อันนี้ สตรอเบอรี่เชคไม้ตอเหมือนกัน อันนี้แม่ค้าก็ปล่อยที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วกันค่ะ สตอเช็คเนาะ เพราะว่าเขาด่างไม่ค่อยสวย แล้วก็อันนี้พิงค์ธรรมดานะคะ ช่วงนี้พิงค์สวยมาก อันนี้เป็นกระถางเล็กนะคะ กระถางเล็กห้าสิบบาท มีเหลืออยู่สองกระถางเนาะ วันนี้ อาจจะต้นไม้อาจจะวางซ้ำๆกันหน่อย เพราะว่าบริเวณบ้านเล็กเนาะ แล้วก็อันนี้คืออะคูมิตาต้าด่างเหลืองฟอร์ม ฟอร์มที่เขาฉีกแล้วนะคะ จะเป็นฟอร์มแบบนี้ อันนี้ที่บ้าน อันนี้แม่ค้าเดี๋ยวมาปล่อย นะคะ เดี๋ยวจะมาสับบางข้อแล้วปล่อยนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ปล่อยนะ ให้เขาเป็นฟอร์มใหญ่ก่อนนะแม่ค้าจะมาปล่อยให้นะคะ จะมีโซนทางนี้เนาะ อันนี้จะเป็นพี่นาคด่างนะคะ ตัวนี้ปล่อยเหมือนกัน ตัวนี้ปล่อย อันนี้จะเป็นไม้เนื้อเยื่อนะคะ เป็นไม้ ที ซี เนาะ อันเนี้ย อ่า คนไหนทำไม้เป็นรอตัดยอดขายได้นะคะ อันนี้ปล่อยที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ อันนี้ด่างใบใหม่ล่าสุดด่าง แล้วก็จะมากันที่ อ่า อะไรอะ มังกรด่าง อันนี้ใบนี้ ต้นนี้ด่างทุกใบนะคะ ด่างทุกใบ แต่ใบช่วงนี้จะด่างน้อยหน่อย อันนี้จะมีเผือกหนึ่งใบเนาะ อันนี้ขอที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ แล้วก็จะมีต้นเล็ก ต้นเล็กใบใหม่ล่าสุดด่างนะคะ แต่เขาไปด่างหลังใบเนาะ เขาจะไปด่างหลังใบ นี่ใบล่าสุด ก้าน อันนี้ขอที่แปดร้อยบาทนะคะ อันนี้สองใบนี้หลุดเขียวนะคะ นี้แปดร้อยบาท ก็ที่สวน อาจจะบอกไม่หมด เพราะเนื่องจากไม้เยอะมาก ก็ลูกค้าคนไหนเห็นต้นอะไรสอบถามได้นะคะว่าอันนี้แม่ค้าขายหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า วันนี้ก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้ เพราะเนื่องจากต้องไปทำภารกิจของที่บ้านเนาะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามเพจบ้านย่าการ์เด้นด้วยนะคะ หรือ จะติดตามเพจน้องเจมส์ ด้วยก็ได้ เดี๋ยวแม่ค้ากลับไปขายของแล้ว ก็ยังไงฝาก ฝากติดตามด้วยทั้งสองช่องทางของเพจน้องเจมส์แล้วก็ของบ้านย่าการ์เด้นด้วยนะคะ ติดตามสวนมุมไม้บ้านด้วย เพราะว่ายังไม่ทิ้งกันเนาะ ยังไงก็ยังอยู่กับน้องอยู่ แล้วอันนี้ก็อาจจะมาเพิ่มเติมให้พี่ๆได้ดูไม้กันที่บ้านเนาะว่า มีไม้อะไรกันบ้างเนาะ ยังไงก็ขอขอบคุณค่ะที่ติดตามและสนับสนุน อ่าของพ่อค้าแม่ค้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ